ไปดูถนนคนเดินกันค่ะว่ามีอะไรกินบ้าง ร้านแรกหน้าประตูเป็นร้านส้มตำตำผลไม้ค่ะ ถัดมาเป็นร้านหมี่ซีอิ๊วร้านเจนี มีก๋วยเตี๋ยวหลอดกับก๋วยจั๊บด้วย ค่ะ
เตี๋ยวหลอดก๋วยจั๊บครับ
ค่ะพี่ขายแต่กี่โมงคะ
ขายแต่เช้าครับ
เช้ากี่โมงเอ่ย
10 โมง 10 โมง
10 โมงเนาะจ้ะถึงกี่โมงพี่
จนหมดนะครับ
จ้า อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเนาะ
จ้า
เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นป๊อปคอร์นขอโทษค่ะขอโทษค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม อันนี้เป็น
ป้าดิมาม่ากิน
ขออนุญาตนะคะ
ก็เดี๋ยวแบ่งกับมาม่าด้วยแล้วก็แบ่งกับป้าด้วย
อันนี้เป็นซูชิเนาะ ซูชิเจ
ก็หนูกินได้
แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องดื่ม มันจะเป็น ตอก สั้นๆข้างศาลเจ้า อันนี้เป็น
ถุงทองจ้า
ถุงทอง
ทองปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ พี่ขายในกี่โมงคะ
ขายตั้งแต่กี่โมงนะขายมา3 โมง <laughs> 3 โมง
9 โมงเนาะ
อ่า
จ้ะ ปอเปี๊ยะ เป็นไส้วุ้นเส้นกับผักใช่ไหมพี่
ไส้เห็ดหอมวุ้นเส้น
เห็ดหอมวุ้นเส้น แล้วถุงทองล่ะคะ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อค่ะ
เห็ดหอมเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ร้านนี้ขาย ข้าวมันไก่เจ ร้านนารายณ์ข้าวมันไก่เจ มีทั้งเป็น ลักษณะไก่ต้มกับไก่ทอด ค่ะ อันนี้เป็นร้านขายผลไม้แล้วก็จะมี ข้าวโพดต้มถั่วต้มแล้วก็มีขนม ขอดูขนมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้
ค่ะ
มีถั่ว
อันนี้จะเป็น
ถั่วเขียวต้มน้ำตาล
โอ้ถั่วเขียวต้มน้ำตาลอากาศอย่างนี้กินถั่วเขียวดีเพราะว่ามันจะแก้เจ็บคอทำให้
ใช่ จะมีมัน
ดีอ่ะสุขภาพดีอันนี้มัน
ต้มกะทิ
ต้มกะทิโอเคค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นฟักทอง
อันนี้เป็น
สีนวลนวล
อ๋อฟักทองน่ากินจัง
อุ้ยหนูขอโทษค่ะแล้วก็มีอันนี้ค่ะ
โอ้ย อันนี้เป็นข้าวส่วน
ข้าวส่วนค่ะ
ข้าวส่วนค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะหนูตักให้เลย
ข้าวส่วนก็จะใส่น้ำกะทิ ค่ะแล้วก็จะมีน้ำลำไยกับน้ำเก๊กฮวยไข่ด้วย อันนี้เป็นขนม เป็นขนมเปี๊ยะ
เฮียเฮียเอาไอ้ตัวนี้มานะ
ค่ะขนมเปี๊ยะ พี่อย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกขนมอะไรอ่ะ
เหม่งถึงจ้า
เหม่งทึ้ง
จ้าเหม่งถึงค่ะ
แล้วอันเนี้ยเหมือนกันไหม
อันไหนคะไม่เหมือนค่ะคอเป็ดค่ะ
อันเนี้ย อันนี้คือคอเป็ด
ใช่ค่ะคอเป็ดใช่
อ๋อ คอเป็ดมันจะมีไส้ไหม
ใช่ค่ะมีไส้ค่ะ
แล้วอันนี้เหม่งทึ้งมันจะไม่มีไส้
ไม่มีไส้ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นสาหร่ายปรุงรส
จ้า
ข้าวเกรียบจ้า
เนี่ย36
อันนี้เป็นกายศาสตร์ แล้วก็เป็นพวกของกินเล่น มีน้ำพริก มีกานาฉ่าย อันนี้เป็นพวกอัลมอนด์ ขออนุญาตนะคะ อันนี้เป็นอัลมอนด์ เป็นถั่วหิมพานต์ หิมพานต์ทอด อันนี้จะเป็นลักษณะ เครื่องชาจีน จะมีทั้งเป็น ถ้วยปรีกา แล้วก็จะมีเป็นใบชา ให้เลือกหลายๆอย่างอยู่ มีหญ้าหวานด้วย ชาอู่หลง เตี๋ยวกูหลาน ชามะลิ ร้านนี้เป็นร้านขนม อันนี้เลยนางเล็ด นางเล็ดกายศาสตร์ ทอฟฟี่จุก ทอฟฟี่กะทิ นี่เป็นสับปะรดกวน ตุ๊บตับ เป็นพวกข้าวเหนียวแดง กะละแม ร้านแม่ยิ่งเจริญ โอท็อปจาก เขาย้อยเพชรบุรี ก็จะมีขนม มีกะละแม อันนี้ที่เป็นกะละแม ใส่งากับใส่ถั่วลิสง อันนี้เป็นหมี่ซั่วกล้วยตากจากพิษณุโลก หมี่ซั่ว อันนี้มีขิงดอง แล้วก็อันนี้เป็น ตั้งฉ่ายกับ กล้วยตาก จะมีเป็นกล้วยตาก กล้วยตาก แล้วก็กล้วยฉาบ มีให้เลือกอยู่หลายอย่าง อันนี้เป็นมันม่วงไหมคะ หรือมันฉาบ อ๋อ มะม่วงกวนเป็นแผ่น ขออนุญาตดูหน่อยนะคะ จะเป็นลักษณะแห้งๆ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ เป็นแผ่นๆแห้งๆ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็น ถั่ว เคลือบช็อกโกแลตใช่ไหม นะ เป็นหัวไชโป๊ เกี๊ยมฉ่าย น้ำพริก อันนี้มีน้ำมันเหลืองขายกับมีโรตี โรตีดวงดีนี่เป็นโรตีที่ อ๋อคราวก่อนปีนู้นขายอยู่ฝั่งนู้น
ใช่จ้ะตอนนี้ปีนี้ก็มีจ้ะแยกสองที่
อ๋อ ละถ้ามาเมืองชลต้องกินโรตี ดวงดี อันนี้
โรตีไหมจ๊ะดวงดีเจ้าเก่าจ้ะร้อนๆนะจ๊ะกรอบนอกนุ่มในทุกแผ่นจ้ะ
ดวงดีเจ้าเก่า จ้า
ขายอยู่จ้ะข้างในก็มีนะจ๊ะมีหลายร้านจ้ะ
จ้า อันนี้เป็นน้ำสมุนไพร
ใช่เพื่อสุขภาพค่ะ
มีอะไร อ๋อมีหลายอย่างอยู่เนาะ
ตกเย็นเป็นวุ้นเลยจ้า
นี่เป็นวุ้นไม่เป็นวุ้นดูเอา
มีเทคนิคการขายถ้าอยากรู้ต้องซื้อ1
มี
ขวดแล้วเราจะให้ดูเทคนิคการขาย
<laughs> มีเก๊กฮวย มีพุทราจีน มีกระเจี๊ยบ มีลำไย มีมะตูม เอามาเถอะ น่าจะมีครบทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรกินแล้วชื่นใจเย็นๆเนาะ อันนี้เป็น
บัวลอยจ้าบัวลอยไข่มุกจ้า
บัวลอย อ๋อบัวลอยไข่มุกสูตรชาววังด้วย
หวานมันอร่อยจ้าข้าวโพดคั่วอบเนยจ้า
ค่ะข้าวโพดคั่วอบเนย ก็จะมีน่าจะเป็นเค็มกับหวานเนาะ
ทอดปอเปี๊ยะทอดจ้า
แล้วก็ตรงนี้ตั้งกระทะทอด เดาว่าน่าจะเป็นสารพัดทอด พวกเผือกทอดมันทอด เต้าหู้ทอด พี่ขายได้กี่โมงอะตือคาโคด้วย ไว้แวะมากินกันนะคะ
4 โมง ตั้งแล้วค่ะ
4:30 ขายแต่เย็นเหรอพี่
ค่ะขายที่
ขาย อ๋อ ถ้าเป็นร้านสุดท้ายนี่พี่ก็จะขายเฉพาะช่วงเย็น ก็มาเย็นๆหน่อยเนาะ ตั้งเตาขาย นี่ค่ะ
อุดหนุนกันได้นะคะ
มาอุดหนุนกันนะคะ พี่ก็ขายจนถึงหมดกินเจอะค่ะ